โอ้ยเขียวยาเอ้ยเดี๋ยวฉันว่านะฉันจะไปซื้อยาหน่อยฉันรู้สึกฉันเจ็บคอจังเลยว่ะ
เออฉันก็เหมือนกันหรือว่าเราจะติดวะ
ติดติดโควิดเหรอเพื่อน
ติดเกม
เอ้ยติดติดเกมปกติเอ้ยเดี๋ยวนะ ใครอะขับขับไปนิดนึงเพื่อนขับไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าเรามอง
อะไรอะ เออ
จอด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 
อะไรวะ
เพื่อนคุณยายนี่
เอาเอาไงอะนี่ทางด่วนนะเพื่อน
เออว่ะแล้วคุณยายเขามาทำอะไรกลางดึกดึกดื่นเราเอาไงดีเรารับเขาขึ้นรถดีไหมแต่ว่าที่นั่งมันก็ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะเพื่อน
ให้เขานั่งหลังหลังกระบะก็แปลกๆเอาไงดีวะ
ใช่เอาไงดีวะแต่ว่า ผีป่ะวะเพื่อนนายอย่าลืมนะเว้ยกลางค่ำกลางคืนอันนี้กี่โมงตีสี่ตีห้าแล้วใครจะมายืนตรงนี้วะเพื่อน
ใช่ใช่ผีเหรอแต่เขาเหมือนคนมากนะ
เอ้ยหรือว่าเขาเขากำลังรอหลานวะเราเราขับไปก่อนไหม
เอาเอา
ก็เอางี้
เอาคือคือ
ฉันว่าเดี๋ยวเราขับวนอีกรอบนึงถ้าเขายังอยู่เรารับเขาแต่ถ้าเขาไม่อยู่แล้วเรา เราค่อยเขาว่ากัน
โกย
เออเขาโกยไป งั้นตรงไปเลย
จริงๆมันอาจจะเป็นแบบพวกอันนี้ก็ได้นะไหมแบบพวก
อะไรอ่ะ
คนร้ายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเอาคนแก่มาล่อแล้วแล้วพอเราลงไปช่วยปุ๊บก็ปล้นเราอะไรเงี้ย
คนร้ายเหรอ เออเป็นไปได้ มิจฉาชีพ อ่า
เออคนร้าย
เขาเรียกกันเขาเรียกกันใช่ไหมแต่ว่านะฉันว่าจะไปซื้อยาแก้เจ็บคอจริงฉันเจ็บคอมากเลยเพื่อน
เออเออฝากซื้อด้วยแล้ว
เราเป็นอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยแค่แค่ แค่
อะไรอะไรอะไร
ไม่ได้ จอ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 
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายนายที่ฉันเหมือนเห็นไหมเพื่อน นั่นคุณคุณยายคนเมื่อกี้ปะวะเพื่อน
ไม่รู้แต่แต่แต่ฉันเห็นไอ้วิ่งผ่านไปแต่ฉันไม่รู้ว่าใช่ยายหรือเปล่า
เฮ้ย นายลงมาดิ มีมีเลือดเต็มทางไปหมดเลยอะ
เอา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 ไงดีเรา
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เอาไงดีเพื่อน
ไม่รู้อะ เดินผ่านไปแล้วด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันฉันว่าเราตั้งสติก่อนเพื่อนเราอาจจะตาฝาดแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ของจริงนี่วะเนี่ย
อ่ะ
มันมันผ่านไปด้านหน้าแล้วด้วยเราลองบินโดรนแล้วลองตามไปดูไหม
เออใช่เพื่อเราเพื่ออาจจะตาฝาดเราเราบินโดรนไปดูก่อนถ้ามีอะไรอยู่เราค่อยขึ้นรถแล้วเพ่น
อ่ะอ่ะโอเคโอเค อ่ะ ได้เลยโอ้ย
โอเค
โอ้ยคุณน่ากลัวขนลุกเลยเมื่อกี้แบบฉันตกใจเลยอะโอเค
ใช่ยังอันตรายฉันก็ตกใจ
เราลองบินโดรนไปดูก่อนไปแม่งเอ้ยตกใจจัด
ครับ Official
เฮ้ยบินโดรนขึ้นแล้วเพื่อน มันเข้าไปทางไหนอะด้านหน้าหรือเปล่า
เออ ไม่ไม่รู้เลยอ่ะ
แต่เมื่อกี้นายเห็นกับฉันจริงๆไหมว่าเขาเป็นยายอะใช่ปะ
ฉันฉันเช่นแต่แบบไม่ไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย ที่ที่บ้านบ้านไฟไหม้หรอนายเห็นไหมหน้าด้านหน้าน่ะ
อะไรอ่ะอุบัติเหตุเหรอ
เออว่าเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ด้านล่างมีมีอะไรบางอย่างด้วยเหมือนเหมือนเป็นเฮ้ย
อะไร
ยะคุณยายคนคนเมื่อกี้ที่เราเห็นบนสะพานป่ะ
เดี๋ยว ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวเขากระโดดเหรอหรือว่าอะไรวะ
ไม่รู้ว่า ว่าเกิดอุบัติเหตุวะเพื่อน
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กล้องซ่าๆเมื่อกี้เดี๋ยวนะนายเห็นที่ฉันเห็นไหมเพื่อน
ฉันเห็นเพื่อน
ฉันกำลังเห็นคุณยายมองคุณยายอยู่ด้านล่าง
แล้วคุณยายมองอยู่ข้างล่างเขา จะ มอง
เดี๋ยวนะเขามองโดนเพื่อนที่หมายแล้วเอาโดนกลับก่อนเลย
มา แย่แล้วกลับกลับสามี
อย่าอย่า กลับเลยกลับเร็ว
เฮ้ยสามีสามี
แย่แล้ว โอเคฮะเอาโดนลงมาเร็วเพื่อน
สามีเร็ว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 
โอ้ย เอาลงมาลงมาเร็วลงมาเร็วเฮ้ยโอเคฮะขึ้นรถไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ฉัน เร็วเพื่อนเร็ว โอเคสามาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเร็วสามีมาสามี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 
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย ไปเร็วไปเร็วก่อนที่ยายจะมาเฮีย ยายยายยายมาแล้ว โอ้ยเปิดหัวเป็นบ้าเลยเหมือนโดนรถชนเลยเดี๋ยวเฮียตื่นเลยเพื่อนตื่นเร็ว
เออ เออเออที่ไหนวะเนี่ย
เราอยู่ไหนก็ไม่รู้ดิเพื่อนแม่งเอ้ย
แคบจังอะไร
เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้แล้วเราอยู่ไหนตอนฉันจำได้ว่าเราอยู่บนถนนใหญ่ใช่ไหมแล้วเราบินโดรนอยู่เรากำลังขึ้นรถเพื่อนหนียายแต่ทีนี้
ใช่เลย อ่ะ อ่ะ
ยายมาพอดีเลยแล้วมันก็ชนรถเราทำให้รถเดี๋ยว รถเรามันก็ไม่ได้พังนี่หว่า
เออ
แล้วเราอยู่ไหนเดี๋ยวเพื่อนทำไมเฮียเออ
ไม่รู้ อะไร
อย่าลงรถไปต่อเร็ว
อะไรไปไหนไปไหนไปไหนยายยายยายอยู่หลังเราเราเราอุ้ยอุ้ยรถรถกูรถกูโอ้โอ้โอ้สี่สี่รถสี่รถสี่รถ
ยายอยู่ข้างหลัง ไปเร็วโอ้ย โอ้ยระวังเพื่อนระวังหลบโอ้ยโอ้ยหลบหลบทำไมทำไมโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
มึงยังห่วงรถเดียวห่วงตัวเองก่อนยายตามมาแล้ว
เอาเอาโอ้ยไปอยู่ไปอยู่ว้าว
โอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจอดกันจอด
อะไร
อะไรอะตะเกีย
อะไร
อะไรอะอุ้ย นี่
นี่
นายข้ามมันข้ามมันได้ไงเนี่ยนายดูหนังเดอะฟาสมากไปปะเนี่ย
หรือว่าจริงๆแล้วฉันควรไปทำหนังทางรถแข่งวะ
โอ้ยไม่รู้เพื่อนตอนนี้ไปก่อนไปไปไปคือเร็วเร็วรถยายตามมาเพื่อนไปเร็ว
เออ ฉันฉัน
ตาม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 มาแล้วนี่แล้ว
ฉัน ฉันฉันฉันไม่เห็นยายเลยฉันไม่เห็นยายเลย
ยายอยู่ด้านหลังนะไปเร็ว
เอารถกูรถกู
เร็วซ้ายเฮียจอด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 
โอ้ ยเจ้า ระเบิดแน่ระเบิดแน่
โอ้ย ขึ้นมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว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 
โอเคโอเค เข้าบ้านเข้าบ้าน
แอบก่อน
ล็อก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 โอเคล็อกแล้ว
หาที่แอบเพื่อนหาที่แอบเร็วแอบไหนดีวะเนี่ยเอ้ยหลังกล้องแอบเลยแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
อันนี้ ไอ้แถบตรงนี้
แอบไว้นะ
โอเค
เฮียฉันได้เสียงยายกำลังขึ้นมาเพื่อน
กูก็ได้ยินเหมือนกัน
โอ้ยดีวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคโอ้ยไม่ได้ขึ้นเหมือนว่ายายจะอยู่ด้านล่างนะ
ได้ได้ยินเหมือนกันแปลว่าถ้าเราแปลว่าถ้าเราได้ยินเสียงเดินเราต้องแอบเหรอ
ใช่ไหม น่าใช่ โอเคเพื่อน
โอเคไปแล้ววะ
เดี๋ยวที่นี่มันที่ไหนเนี่ยแล้วเราจะกลับทางเดิมยังไงอะ
ไม่รู้แต่ฉันเห็นกระดาษตรงหน้าประตูด้วยเราต้องลงไปข้างล่าง
หน้าประตูด้านล่างนะกระดาษทำไมนายสนใจกระดาษทำไมกระดาษมันเป็นอาวุธที่ตียายได้หรือไง
มันอาจจะมีเบาะแสอะไรก็ได้เพราะแบบมันมีทางไปต่อเนี่ย
ขยะนี่
เฮ้
รถเข็นยายหรือเปล่าเพื่อนแล้วนายลงไปยายไปแล้วเหรอ
ไปแล้วมันมันเปิดประตูเมื่อกี้
มีอาวุธปะวะขออาวุธแบบโอเค action มีอาวุธปะวะ มีอาวุธที่แบบตีหัวยายอะไรอย่างงี้ไหมนี่เดี๋ยวว่าเขาเราตีเราตีได้แหละเพราะว่ายายเป็นผีใช่ไหมไม่ใช่ยายแบบธรรมดาธรรมดาเราไม่ตีหรอกเนาะเนาะใช่เลยเนาะโอเค
โอเค
เคลียร์ลงมาเร็วลงมาเพื่อนหน่อย
มาแล้วมาแล้วเฟยมาแล้ว
ซ้ายขวาเคลียร์เฮ้ยดูดิดิ นายเห็นไหมเนี่ย
อะไรนะ
มันเขียนว่าเฮลที่แปลว่า
เฮล
นรกกับเพื่อนที่ชีวิตที่นายจะอยู่บนตอนนายตายอ่ะ
อ๋อเราก็อยู่ด้วยกันไม่เหรอวะ
อ๋อเพราะเราทำไม่ดีใช่ไหมอุ้ยเฮลนรกแล้วยายไปไหนแล้ววะเนี่ยไหนกระดาษที่นายบอกนายเจออะ
ใช่ นี่นี่นี่
ไหน
นี่ไง
เจออะไรอ่ะ ไหน ใต้เก้าอี้คืออะไรอ่ะ
ไก่กุ้ยอะไรวะ
กระดาษมาเขียนว่าใต้เก้าอี้นะ
เอาลองมุดดู
ใต้เก้าอี้มีอะไรหรอเจอแล้วไม่รู้ก่อนที่ยายจะมาช่วยหาดู
มุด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 
ใต้เก้าอี้ใต้เก้าอี้
นายไปดูไอ้ตัวปลายสุดเลยฉันดูแถวนี้ฮะ
มุดก่อนเลย ใต้เก้าอี้ใต้เก้าอี้เฮ้ยเจอกระดาษใต้เก้าอี้เพื่อน
อะไร
มาเขียนว่า ตะเกียง
แต่มีเสียงเท้าเสียงเท้าฮาริย
เออไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปตู้
โอเค
เสียงเท้าเสียงเท้า
เสียงเท้ามันมาทางไหนวะ
ทางขวา เงียบไว้นะเพื่อน เงียบไว้อย่าหายใจ อย่าหายใจ
กูจะเป็นลมแล้วเพื่อน
อย่าหายใจเพื่อนเงียบไปก่อน
โอเค มันไปยัง
ฮึบ ฮึบไป โอเคไปแล้วไปเพื่อนไปเร็ว ใต้ตะเกียงใต้ตะเกียง
โอเคโอเค
ตรงไหนมีตะเกียงบ้างวะเนี่ย
มันอยู่อีกห้องด้วยเปล่าที่มันขึ้นไปเมื่อกี้
งั้นเอางี้เขีย นายรอยายมาห้องนี้เราก็อยู่บนรั้วแล้วเราก็รอยายายมาแล้วเราก็โดดลงเร็ว
โอเค
ทำเสียง
โอ้ยเจ็บจังเลย โอ้ย
โอ้ยยายครับข้างบนมีรถเข็นด้วยแหละ
โอ้ยเจ็บ
รอยายมารอยายมา
โอเค วิ่งไวมาก
ไป ไปเร็ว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 อย่าลงมาแล้วเพื่อน
มันวิ่งผ่านไปเหรอวิ่งผ่านไปเหรอตอนแรกกูยังไม่เห็นเลย
ใช่ เราทำไม่เห็นจริงเหรอ
ใช่
ตะเกียงตะเกียงนี่ไง ข้างข้างหน้าวิวแชร์ต้องกลับไปที่เดิมอีก
ห้องเมื่อกี้โอ้ยมันให้กูเดินวนทำไมวะ เฮ้ยใช่แล้ว
มายังมายังเสียงเท้ามาแล้วนี่
มาแล้ว
ระวังนะเพื่อนยายกำลังจะมาไปในสามสอง ไปแล้วเว้ย
โอ้
เดี๋ยวไปแล้ว
ย ไปอยู่ไปอยู่
ข้างหน้าวิวแชร์ข้างหน้าวิวแชร์ข้างหน้าวิวแชร์ตรงนี้เหรอตรงไหนเนี่ยเอ้ยนี่ไง
อะไร
กระถางดอกไม้
เอ้าห้องเมื่อกี้
อ๋อตรงที่ตรงตรงตรงที่ฉันแอบปะ โอ้โห
ใช่
ยายครับข้างหน้าวิวแชร์ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ห้องห้องบนมีมีของมีค่าด้วยขออนุญาตขโมยนะครับ
ไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ว้ายผู้เล่นครับ
ไปเร็ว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 เออกระถางต้นไม้อันไหนวะอันนี้ปะกระถางต้นไม้กระถางต้นไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่กระถางดอกไม้บอกนี่มันต้นไม้
อ๋อนี่ปะ
อันนี้มั้ง
เฮ้ยเจอแล้วกุญแจไปเลยเพื่อนไปเร็ว
ไปไหนไปไหนไปไหน
เออนรกไปเร็ว
ไปเราไปนรกไปนรก
ไปตูเลยโอ้ยโอ้ยผ่านแล้วมั้ง อะไรวะเนี่ยไปเพื่อนไปเร็วเฮ้ย
ผ่านแล้ว ไปไป
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเคีย
โอ้โห หลามแหลมเปี้ยว
นายคิดว่า ยายจะเปิดประตูเป็นปะวะ
เขามีมือ
โอ้โห ไปเลยเพื่อนไปเร็ว
กูนึกว่าจะสับสวิตช์แม่งทุบประตู
โอ้โห ใช่คิดเหมือนกันว่าจะกดปุ่มได้ไปได้ไงอะเอเนจีนายโอ้โห
ไม่รู้ อะดรีนาลีนอะดรีนาลีน
เอ้ย เอ้ยโอ้ยโอเคไปต่อเพื่อน
โอ้
ขึ้นขึ้นบนหัวปะใช่ปะ
เอาใช่ใช่ใช่
ฮึบ โอเค โอเค
ชุบ
ซ้าย
โอ้ย
ขวาซ้ายโดดลงนิดนึงขวา
เร็ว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 
ลงแป๊บซ้ายแล้วก็ขึ้นท่อนยะท่อนไม้โอ้ย
โอเค
นายคิดว่ายายเขาจะโดดเป็นปะวะเพื่อนหรือว่าเขาจะลุยไปเลย
ฉันว่าเขาลุยไปเลยแน่แล้วเพราะกันแล้วเรารีบไปดีกว่า
เฮ้ยโอเคงั้นยายไปก่อนเลยเร็วไปก่อนยายจะตามปะวะ
อือ
โอ้โห เกียร์
อะไร
เท้ายายทำมาจากอะไรก็ไม่รู้ได้เพื่อนได้ดูดิโอ้โห ดูดิ
โอ้มันมันทิ่มเลยอ่ะ
โอ้โห ยายครับผมก็แบบไม่อยากจะว่ากันว่านี้นะแต่ขอให้ผมไปโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บ
ตกใจ เฮ้ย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 
จึ๊บ จึ๊บ
เฮ้ย
จึ๊บยายยายจะจับขา
จะโดนจับจะโดนจับ
จะจับขาจะจับขาโอ้ย
จะโดนจับจะโดนจับไปไปมีนะพี่อ้าอ้าอ้า
ยายจับขา ไปเร็วไปเร็วไปเร็วยายจับขาเฮ้ยแค่เราต้องขึ้นเพื่อนไปเร็ว
ไปไปไป ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปเลย โอ้ยยุบยายจับขาผมยายยา
ป้ายายมันปีนเป็นยายมันปีนเป็น
ใช่เหรอยาย ยายมาชั้นไหนมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอ้ยไปเลยเพื่อน
ไอ้กูร่วง
โอ้ ร่วมเหมือนกันไปเลยฮึบฮึบอันนี้ง่ายกว่าตรงนี้ง่ายกว่าฮึบฮึบโอเคยายขึ้นไปเร็ว
กูเลือกกูล่วง ฮึบฮึบ
ยายจับยายจับขานายหรอกขึ้นไปเร็ว
เอ้ยกลัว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 กูล่วงอีกแล้วเฮ้ยจับกูจับกู
โอ้ ขึ้นไปเร็ว ด้านหน้ามันคืออะไรวะเนี่ยยายขึ้นไปเร็วไม่อยากเพื่อน
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ยายตัวตามไปแล้วเพื่อนยายสปีดตามมาแล้วเร็วๆขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ฮึบฮึบฮึบ ว้าย
นิดเดียว
ทำไมยากจังวะ
เร็วๆเพื่อน ข้างหน้ามันคืออะไรวะเนี่ยจะดูหน้าหน้าให้หน้าหน้าเหมือนจะมีทาง
มาแล้วมาแล้วไปไปต่อเลยไปต่อเลยวิ่งไปเลย
ว่าแล้ว เฮ้ยอ๋อนึกว่านึกว่าทางตันแกขึ้นมาเร็วลงมาตามไปไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วแล้วก็ขึ้นเพื่อน
อะไร
ยบ
โอ้
ขึ้นเสร็จเดี๋ยว
โอ้
รอกันโอ้ยข้างหน้ามีหนามอีกว่ะเราต้องกระโดดข้ามไปหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอเคหนึ่งสองสาม
ฮึบ ซ้ำ
สาม
ซ้ำซ้ำ
สาม สาม
ซ้ำ
แล้วก็
โอ้
โดดลง
ซ้ำ
ฮึบค่อยๆลงใส่ลงก่อนโอเคสวยแล้วก็ขึ้นบน
โอ้ยสูงจัง
เอ้ยเอ้ย
โอเค
เอ้ยจะเริ่มเหนื่อยแล้วว่ะเพื่อนเอ้ยเราเราพักก่อนได้ไหมเฮ้ยพักก่อนได้ไหมฉันเหนื่อยมากเลยว่ะ
ใช้แรงโคตรเยอะเลย ชอบว่าเราเร็วมากเราพักเราพักได้ชิวเลยเพื่อนเราเร็วเราเร็วมาก
เออ เออ ยายคงตามมาไม่ทันกูแย่แล้วไปแล้วเพื่อน
เร็ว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 เราพักซ้ำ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 
ยายตามไปแล้ว โอ้โหนายจะซ้ำอย่างเดียวเลยเอ้ยชึบขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โห หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ซ้ำ
หนึ่ง
จะมีเร็วเร็วเร็ว
ซ้ำ เฮ้ยแค่ข้างหน้าทางสู่อิสรภาพแกเราอยู่ไหนวะเพื่อนเราจะไม่ออกเลยเนี่ย
ไม่ไม่รู้โอ้โหโคตรใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้อความอะไรขึ้นอ่ะตรงหน้าจอตรงหน้าหน้าหน้าตาฉันน่ะมันเขียนว่า
อะไรอ่ะ
หนีให้พ้นจนกว่าเวลาจะหมดเออสี่นาฬิกามาแล้วเพื่อน
หนีอะไรหนีอะไรหนีอะไร
หนีให้พ้น หนีหนียายไงเพื่อนว่าตามไปแล้วนะเห็นไหมน่ะด้านด้านหลังอ่ะ
ยายยายอยู่ไหน ว้ายมันมาแล้ว
วิ่งแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
วิ่งไหนไปไหนไปไหน
นี่มันห้องอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเราต้องวิ่งไปไหนเนี่ย
มันเหมือนห้อง ห้องใต้ราคาที่ว่าชั้นใหญ่มากๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอางี้ขึ้นที่สูงดีที่สุดเอ้ย
ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง
อย่าอย่าอย่าให้ยายแตะตัวนะเพื่อนเขาบอกอ่ะ
มันตามมาแล้วมันวิ่งโคตรเร็วเลย
ข้างหลังข้างหลังนาย
โอ้ย
เฮ้ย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  ยายขึ้นบนฉันลงล่างละกันไปแล้วโว้ยเฮ้ย
งั้นกูลงด้วยไม่มันลงไปแล้วตอนนี้มันลงไปแล้ว
เฮ้ยแย่ แย่แล้วยายตามฉัน
งั้นกูอยู่ข้างบนงั้นกูอยู่ข้างบน
ยายยายแต่ยายมุมโอเคอุ๊บนี่ไงวิ่งเร็วด้วยโอ้โห อ๋อแค่ ถ้าเรากดเหยียบแท่นไอ้ที่มันเป็นไม้บนพื้นน่ะเราจะวิ่งเร็วขึ้นว้ายตามไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ข้างล่างเหรอกูยังอยู่ข้างบนอยู่เลยเพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กำลังกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปกำลังล่อยายขึ้นไปข้างบน
รอทำไมรอทำไม
เออจะได้ช่วยกันวิ่งไงมาแล้วเพื่อนช่วยด้วย
โอเค
ยายตามไปแล้วขึ้นบนเร็วยายขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
อยู่ไหนวะเพื่อนกูอยู่ไหนเพื่อนกูอยู่ไหนเอาเพื่อนกูอยู่นี่แปลว่ามันกำลังมาสินะ
เฮ้ย เฮ้ย ไหนยายยายยายอยู่ด้านด้านล่างเห็นไหมน่ะ
ดีดิดิ
เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่อย่าอย่าตามมาอย่าตามมาอย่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 าแตะอย่าแตะ
โอเคโอเค
อย่าแตะต้นผมผมไปตีโทเวิร์ดอย่าแตะต้นผมผม
ถ้าถ้าแตะ ถ้าแตะถ้าแตะแล้วเราตายเหรอวะ
ไม่รู้เพื่อนแต่ว่าอยากก็พอแล้วถ้าเราโดนโดนยายแตะไม่ได้นิดเดียวน่าจะตายแล้วบางยายน่าพลังเยอะน่าดูการวิ่งเขาก็รู้แล้ว
เราเรา เราเราอยู่คนละฝั่งเราอยู่คนละฝั่งเราอยู่คนละฝั่ง
ตอนที่ตอนที่ยายกำลังขึ้นกูลงแล้วจ้าไปแล้วโว้ยเฮ้ย
กูไปด้วยจ้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเวลาเหมือนจะหมดแล้วเพื่อนเฮ้ยเวลา
โอเคโอเค
เวลาเหมือนจะหมดแล้วไปนึง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฉันเจออะไรด้านหน้าก็ไม่รู้อะนึงนะ
อะไร
ดูอะไรเนี่ยเฮ้ยมีกล่องด้วยมีหนังสือไม่เขียนว่า
หนังสือเขียน
เวลาหมดลงแล้ว
สามีสามี
เวลาหมดลงแล้วถ้ากดไลค์คลิปนี้ ยายจะหายไปทุกคนกดไลค์เลย
เร็ว
กดยัง สวย
สวย
เราเราเรา รอดแล้วใช่ไหม
รอแล้วสามีแต่ฉันจะบอกอะไรนายไว้
ว่าไง
ฉันเป็นคิวสปีดแล้ว
เชียวยาสปีดเหรอแค่ดูนี่
อะไร
ฉันจะบอกนายไว้ฉันคือแซมมี่สปีด ฮ่าฮ่าฮ่าไปเพื่อนเรากลับกันเดี๋ยว เงียบพี่ยายขำนี่
อะไร อ้าว
ไปแล้วโว้ย
ไปเลย
ใครอยู่ก็อยู่แต่ฉันไก่ปู